นกนางนวลนวลนางพี่น้องเอ้ยวันเนี้ย นางนวลมาจากเย็นเลย
อ่าก็ต่างไปไทยหลวงก็
มาจากเย็นเลยมาจากเย็นเลย พอเราปล่อยอวนแล้วเราล่างเรือ นกนางนวลเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยนู่น นางนางนวลทางนั้นเลยบินตามท้ายเรือ มันกินปลามันกินปลา
ปัดเลยปัดเลย
นางนวลนวลนางนางนวลพี่น้องเอ้ยช่องทำมาหาแดกถ่ายนกนางนวลกินปลาวันเนี้ย กินปลาท้ายเรือมันมันตอมปลามันกินปลาที่เราล้างเรือ แล้วก็มัน ตามหลังเรือแล้วจะเข้าบ้าน มันบินเต็มไปหมดเลยพี่น้องมันมาเป็นร้อยเป็นพันเลย <laughs> เออ
เออถอยก่อนเนี่ย
เอาไปเลยไปเลย
ตายตายกับว่า เราต้องใช้รถมันนี่ ปัดเลยปัดเลย
นวลนางนางนวลนวลนางกินปลานางนวลนวลนาง เราล้างเรือเราวางอวนเสร็จแล้วเราล้างเรือมันนางนวลมาเต็มไปหมดเลยพี่น้องกันโน้ มันนกมันนกมัน <laughs> มันลายลมมันเล่นลมกินหินแล้วมันเล่นลมมันลอยลม นางนวลเล่นลมกินปลา มันบางไปแล้วมันหลบบ้านแล้วเรือเราวิ่งมัน หมดแล้ว ก็ขอสวัสดีมาเพียงเท่านี้นะครับช่องทำมาหาแดกถ่ายนกนางนวลสวัสดีครับ